คำประกาศของนายกรัฐมนตรีอนุทินที่ทำให้หลายคนต้องหยุดชะงักคือการเปิดเผยว่าคณะกรรมการสมช.ได้มีมติให้ระงับปฏิญญาสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นข่าวที่กลายเป็นประเด็นร้อนและสร้างความสนใจอย่างมากในวงการการเมืองและความมั่นคงของประเทศ แต่เบื้องหลังเรื่องนี้มีสิ่งที่น่าคิดและน่าตั้งคำถามอยู่ไม่น้อยแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมาทำความเข้าใจสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านายอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้ง ที่ 14 2568 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ที่ห้องวิจิตรวาทการในทำเนียบรัฐบาลนี้ไม่ใช่การประชุมธรรมดาเพราะเป็นการรวมพลของหน่วยงานด้านความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศเช่นกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งต่างก็มีภารกิจสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของประเทศและการสร้างสมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา เหตุผลสำคัญที่นำไปสู่การประชุมนี้คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ทหารไทย2นายได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบระเบิดในพื้นที่ห้วยตามาเรียอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในแนวชายแดนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลและความไม่แน่นอนในเรื่องของความปลอดภัยและความสงบในพื้นที่ชายแดนระหว่างสองประเทศ การประชุมจึงมีเป้าหมายเพื่อหารือและวางแนวทางในการดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาซึ่งเป็นข้อตกลงที่หวังว่าจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความเข้าใจร่วมกันระหว่างสองประเทศอย่างไรก็ตามข่าวที่น่าประหลาดใจและเป็นประเด็นถกเถียงก็คือการคาดว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับการยกเลิกหรือระงับใบอนุญาตแรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทยด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและแรงงานระหว่างสองประเทศ ซึ่งในช่วงเช้าก็มีตัวแทนจากหน่วยงานด้านความมั่นคงและกระทรวงต่างๆเดินทางมาเข้าร่วมประชุมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมและหารือในประเด็นสำคัญเหล่านี้ ด้านนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประชุมสมช.ว่าถึงแม้จะต้องรอคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีแต่เขาเชื่อว่าสถานการณ์ในวันนี้มีทั้งด้านดีและด้านร้ายและเชื่อมั่นว่าจะมีข่าวดีในที่สุดพร้อมกับมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังซึ่งนั่นอาจเป็นคำตอบที่สร้างความหวังและกำลังใจให้กับผู้ติดตามข่าวสารในช่วงเวลานี้ หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นในเวลา 10:55 น.นายกรัฐมนตรีได้ออกมาจากห้องประชุมโดยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงมาตรการตอบโต้หรือการดำเนินการใดๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนายอนุทินตอบเพียงสั้นๆว่าเขาจะกลับไปประชุมคณะรัฐมนตรี ก่อนแล้วจะแถลงอย่างเป็นทางการในภายหลังในเรื่องนี้ขณะเดียวกันเมื่อถามว่าแนวทางการยกเลิกปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาจะเป็นเช่นไรนายอนุทินได้แค่บอกว่าเป็นการระงับเท่านั้นและเมื่อถูกถามถึงระยะเวลาที่จะระงับนี้เขาไม่ได้ให้คำตอบใดๆแต่รีบเดินทางไปเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการ ทันทีซึ่งเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์นี้ยังคงไม่แน่นอนและยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจและการเจรจาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต